สวัสดีครับ พบกับวิชาสุขศึกษา by ครูพงษ์สิทธิ์อีกแล้วนะครับ วันนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเราเดินทางกันมาถึงหน่วยที่หกแล้วนะครับ หน่วยที่หกมีชื่อว่าการบริการทางสุขภาพครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ครับสำหรับการบริการทางสุขภาพนะครับ มีเนื้อหาดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าการบริการทางสุขภาพเนี่ยความหมายของมันคืออะไรนะครับ ความหมายของมันก็คือการบริการเพื่อป้องกันโรค เพื่อเสริมสร้างสุขภาพ รักษาพยาบาล และก็ฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายของประชาชนนะครับ ดำเนินการโดยบุคลากรทางการแพทย์หรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาพยาบาล นะครับ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเลย นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูองค์ประกอบของ การบริการทางสุขภาพนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ หน่วยนะครับ สี่ อย่าง นะครับ สี่ องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง การบริการเพื่อส่งเสริมสุขภาพครับ สอง การบริการเพื่อป้องกันโรคนะครับ สาม การรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลนะครับ และก็ สี่ การฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายหรือสุขภาพของเราเนี่ยให้ดีขึ้น นะครับ เราไปดู ระบบบริการทางสุขภาพนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ขั้นครับนักเรียน สาม ขั้นนี้มีอะไรบ้าง นักเรียน มีขั้น ปฐมภูมิ ปฐมภูมิให้นักเรียนนึกถึงขั้นประถมเด็กประถม นะครับ คือขั้นแรกเลยนะครับ สอง ขั้นทุติยภูมินะ คือขั้นกว่าขึ้นมาอยู่ระหว่างกลาง นะครับ และสุดท้ายเลยคือขั้นสูงสุดเมื่อเจ็บป่วยสูงสุดเราก็ต้องเป็นขั้น บริการ ตติยภูมิ คือขั้นสูงสุด ได้รับการบริการที่ดีที่สุด นะครับ และปลอดภัยที่สุดนะครับ เรามาดูแต่ละขั้นกันบ้าง สถานพยาบาลนั้นคืออะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูขั้นปฐมภูมิก่อนหรือขั้นแรกเลยนะครับ เมื่อนักเรียนเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ นักเรียนจะไปที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานบริการทางสุขภาพที่เป็นขั้นแรกหรือขั้นปฐมภูมิเนี่ยก็ได้แก่โรงพยาบาลนะครับ ส่งเสริมของตำบลนั้นๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมของตำบลสากเหล็ก ตำบลวังทับไซ หรือตำบลหนองหญ้าไซ นะครับ ศูนย์สถานพยาบาลขั้นมูลฐานหรือจะมีการบริการให้คำแนะนำทางสุขภาพ เช่น จะมีอสมออกตรวจนะครับ ให้คำแนะนำทางสุขภาพแก่ผู้ป่วยนะครับ ที่อยู่แถวบ้านหรือคนชราที่อยู่กับบ้านนั่นเองนะครับ นี่คือการบริการทาง ขั้นปฐมภูมิ อ่าต่อไปนะครับให้ เรามาดูกันว่าการบริการขั้นทุติยภูมินะครับคือขั้นไหน ขั้นที่สองเนี่ยแหละครับคือสถาน สาธารณสาธารณสุขประจำอำเภอหรือโรงพยาบาลประจำอำเภอนั้นๆได้แก่โรงพยาบาลประจำอำเภอสากเหล็ก โรงพยาบาลประจำอำเภอวังทรายพูนหรือโรงพยาบาลประจำอำเภอเนินมะปรางนั่นเอง อ่าประจำอำเภอนะครับ ต่อไปขั้นสุดท้ายเลยคือขั้นสูงที่สุดนะครับคือโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลที่มีความพร้อมในการให้สาธารณสุขหรือการให้การรักษาผู้ป่วยที่ ขั้นสูงสุดนะครับเช่นโรงพยาบาลประจำจังหวัดพิจิตร โรงพยาบาลพิษณุเวชโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆเช่นโรงพยาบาลของมหาลัยมหาวิทยาลัยนเรศวร นะครับโรงพยาบาลค่าย นะครับนเรศวร อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือโรงพยาบาลที่มีความพร้อมให้การรักษาพยาบาลที่ผู้ป่วยหนัก นะครับสามขั้นนะนักเรียนรู้นะครับ ต่อไป เมื่อรู้แล้วว่าการบริการแต่ละขั้นเนี่ยนะครับ เป็นโรงพยาบาลแบบไหนกันบ้างนะครับเรามาดูสิทธิด้านสุขภาพของวัยรุ่นครับเมื่อเราเจ็บป่วยหรือวัยรุ่นนะครับนักเรียนเนี่ยเจ็บป่วย นะครับตามสิทธินะครับ พระราชบัญญัติหรือพรบสุขภาพแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับได้ระบุไว้ว่า สิทธิการรับบริการสาธารณสุขนะครับหมายถึงการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขซึ่งให้โดยบุคลากรทางการแพทย์นะครับมีหน้าที่ เสริมสร้างสุขภาพนะครับป้องกันโรค การตรวจวินิจฉัยโรคนะครับหรือ การพยาบาลเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย นะครับต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต นะครับ ให้ไปสู่ ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่เจ็บป่วย นั่นเอง นะครับต่อไปวิธีการรักษาพยาบาลหรือถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับถ้านักเรียนเกิดเจ็บป่วย อาจจะเป็นไข้นะครับปวดหัวตัวร้อนเล็กๆน้อยๆนะครับให้นักเรียนไปสถานพยาบาลขั้นปฐมภูมิที่ใกล้บ้านที่สุดและรวดเร็วที่สุด นะครับ ทำอย่างไรบ้างหนึ่งคือแจ้งสิทธิ์ว่าวันนี้เราป่วย เป็นแบบไหนบ้างนะครับสองต้องแสดงหลักฐานยืนยันว่า เรานะครับมีสิทธิ์ที่ได้รับการรักษาพยาบาลเช่น ต้องยื่นบัตรประชาชนหรือ นักเรียนที่อายุไม่ถึง สิบห้า ปีหรือเด็กต่ำกว่า สิบห้า ก็ต้องมีใบสูจิบัตรหรือใบเกิดนั่นเอง นะครับ ต่อไปอ้าวถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินนักเรียนไม่สามารถ อาจจะรอได้ใช่ไหมครับก็ต้องไป สถานบริการของรัฐหรือเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ให้รวดเร็วที่สุดเลย นะครับเช่นสมมติปวดท้องหนักมากเลย นะครับโดยหาสาเหตุไม่เจอ เราก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับที่เขา รองรับหรือรักษาโรคนี้ได้นะครับทำอย่างไรบ้าง ต้องแจ้งนะครับ ความจำนงว่าวันนี้เราเป็นอะไรมานะครับบอกหมอนะครับเช่นปวดท้องก็บอกปวดท้องแต่หาสาเหตุไม่เจออะไรประมาณนี้นะครับยื่นหลักฐานเช่นกันครับนักเรียนต้องยื่นแสดงบัตรประชาชน นะครับ หรือถ้าเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปีก็ยื่นใบเกิดก็ได้นะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับสามารถเข้าบริการที่หน่วยงานอื่นๆได้ นะครับโดยใช้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า นะ ต่อไปกรณีอุบัติเหตุบ้างครับถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยนะครับนักเรียนเราไม่สามารถรีรอจะไปโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนี้ได้ใช่ไหมครับเราควรทำไมครับ ไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดรวดเร็วที่สุด นะครับเพื่อ เราจะได้ไม่เจ็บมากหรือเราอาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตได้ นะครับ ทำอย่างไรบ้างถ้าเราพอพูดได้นะครับหรือสื่อสารกับ บุคลากรทางการแพทย์ได้ก็ นะครับสามารถ บอกอาการเบื้องต้นได้ว่าเราทำอะไรมานะครับเราบาดเจ็บตรงไหน นะครับหรือถ้ากรณีที่นักเรียน ไม่ได้สติเลยนะครับก็ แพทย์หรือ บุคลากรทางการแพทย์ก็จะรักษาไปก่อนนะครับจากนั้นเมื่อนักเรียนอาอาจจะดีขึ้นอาการดีขึ้นเขาก็จะสอบถามเราเอง นะครับ นะ ต่อไปนะครับในกรณีที่นักเรียนเนี่ย การส่งต่อรักษาอย่างต่อเนื่องเช่นเป็นโรคเรื้อรัง นะครับ อันดับแรกเลยนะครับต้องเข้ารับการรักษาหน่วยงานตามสิทธิหลักประกันสุขภาพก่อน นะครับจากนั้นนักเรียนต้องแจ้งความจำนงนะครับว่าจะ ยื่นไป รักษาพยาบาลต่อที่หน่วยงานต่างๆที่รองรับโรคที่เราเป็นอยู่ นะครับหรือมีความพร้อม นะ ต่อไปนะครับ การตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบอย่างไรนะครับ อยากรู้ว่าเราเนี่ยมีสิทธิการประกันสุขภาพหรือเปล่านะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนนี้ครับ หนึ่งคือไปติดต่อด้วยตัวเองที่สถานบริการสุขภาพของรัฐ เช่นอนามัย โรงพยาบาลนะครับ ไปสอบถามสิทธิ์ได้นะครับ สอง สามารถโทรติดต่อหรือโทรสอบถามด้วยได้ที่เบอร์สายด่วน สปสช หรือหมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ ค้นหาด้วยหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ต่อไปอาจจะผ่านทางแอปของสปสช ก็ได้ หรือระบบอินเทอร์เน็ตนักเรียน search เข้าไปเลยครับว่าหลักประกันสุขภาพนะครับ ก็จะมีให้ค้นหาได้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวัยรุ่นเนี่ยนะครับ ก็เกิดอาการเจ็บป่วยได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเป็นเด็กนะครับ หรือเป็นวัยชราอย่างอายุอย่างเราเนี่ยก็เจ็บป่วยได้นะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติตามสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ขั้นตอนในการรักษานะครับ อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ เราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับ แล้วก็ได้รับการบริการสุขภาพที่มีมาตรฐานนะครับ มีมาตรฐาน แล้วก็สะดวกสบายนะครับ เอาละครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ มาถึงตอนนี้แล้ว นักเรียนครับ ครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำจำนวน สิบ ข้อนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนสแกนบาร์โค้ดนะครับ สแกนบาร์โค้ดเข้าไปทำแบบทดสอบใน Google Form ได้เลย แล้วให้นักเรียนส่งงานที่เดิมครับ คือที่ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom นะครับ หรือนักเรียนคนไหนนะครับ ที่ไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้ ครูจะโพสต์ลิงก์นะครับ โพสต์ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ให้นักเรียนกดเข้าไปทำแบบทดสอบ แล้วครูจะเช็คชื่อตามแบบทดสอบที่นักเรียนทำนะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องอาการบริการทางสุขภาพ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับนักเรียน